สวัสดีนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาแต่งหน้าแนว drag queen กันเนาะซึ่งก็จะเป็นการแต่งหน้าแนว drag ครั้งแรกของเราเลยในช่องของเรา ก็เราจะเปลี่ยนจากแบบนี้ไปเป็นแบบนี้ ไปดูกันเลย โอเคก็ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวขอเก็บผมก่อนเนาะเพื่อที่ไม่ให้เป็นการออกลงมาวุ่นวายอะไรดูรกเลอะเทอะเพราะว่าเราต้องใช้เนื้อที่ในการแต่งหน้าเยอะมากอ่าต่อมาขั้นตอนแรกเลยเราก็จะใช้นี่เลยกาวยูฮูตัวนี้นะทำการเก็บคิ้วก่อนซึ่งคิ้วเยอะมากอ่ะก็เป็นคนที่คิ้วค่อนข้างเยอะอยู่นิดนึงซึ่งเราก็จะต้องลบคิ้วออกไปให้หมดก่อนที่เราจะมาแต่งหน้ากันเนาะอ่ะเราก็จะทากาวลงไปจังสีจังสีเลย อ่าเสร็จแล้วเราก็จะใช้เจ้าตัวแปรงเนาะแปรงปัดคิ้วนี่แหละทำการดันนางขึ้นไป ให้เรียบเสมอกับผิว ดันขนคิ้วขึ้นไป รู้สึกว่ามีเส้นขนคิ้วแอบร่วงออกมาด้วยแอะ ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรดันนางขึ้นไปก่อน ขอทากาวทับอีกรอบหนึ่งนะมันจะได้ขึ้นไปอีกมันยังไม่หนึบพอ ก็จะทาไป อ่ะตอนนี้หน้าตาดูแปลกประหลาดมากเนอะเราก็จะเอาด้ามนี่แหละ ลูดนางขึ้นไป เพื่อให้เส้นขนคิ้วเนี่ยมันติดแนบเนื้อไปเลย เพราะเดี๋ยวเราต้องมาลบนางออกไปอีกทีนึงนะ ขั้นตอนนี้แบบสำคัญมากแล้วก็ยากมากนี่ฝึกอยู่หลายรอบอยู่กว่าจะทำได้นะก็แอบยากอยู่นิดนึงขั้นตอนการลบคิ้ว โอเคเสร็จแล้วต่อมาระหว่างที่เรารอให้กาวมันแห้งไปบนคิ้วนะเราก็จะใช้รองพื้นอะไรก็ได้ที่ขาวๆนะรองพื้นที่แบบจะมีในกรุแล้วแบบว่าขาวที่สุดไม่สามารถนำมาใช้ได้เราก็จะมาใช้กันเนาะอันนี้เราก็จะใช้เป็นตัว Maybelline ตัวนี้ไม่เคยใช้เลยเพราะมันขาวมาก <laughs> ไงเห็นไหมขาวมากขาวมากเลยอะเนาะไม่เคยเอามาใช้ในชีวิตจริงเลยเพราะว่าใช้แล้วก็ลอยแต่ว่าอันนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวว่ามันจะลอยเพราะว่า เราไม่แคร์ลอยได้นะจ๊ะอ่าสำหรับการแต่ง drag โอเคก็ลองรองพื้นเสร็จแล้วเมื่อกี้ลงอยู่สามรอบนะบนหน้าตรงช่วงนี้เพื่อให้มันแน่นตึ้งจริงๆต่อมารู้สึกว่าคิ้วเริ่มแห้งแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะใช้เป็นแป้งฝุ่นอะไรก็ได้ที่มีลักษณะเป็นสีขาวนะแป้งหอมเด็กทาอะไรอย่างเงี้ยเออนี่เป็นแป้งจอร์นสัน เออเอาพับมาทำการกดไปบริเวณคิ้วของเรา อือหือ อ่ะ โอเค ลงทาลงไปบนคิ้วเรียบร้อยแล้วคือทาเพื่อให้แบบว่าความหนึบของกาวเนี่ยมันหายไปเพราะเดี๋ยวเราต้องทาผลิตภัณฑ์เนื้อครีมต่อไปเนาะเดี๋ยวปัดออกนิดนึงมันลงมาเยอะเลอะเทอะ โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้คอนซีลเลอร์แม็ก กับแปรงอย่างนี้นะเราก็จะมาทำการลบคิ้ว กดลงไปเลย โอเค อืมลบคิ้วเสร็จแล้ว <laughs> ฉันรู้สึกตัวเองเหมือนแม่ชีไงก็ไม่รู้นะ ไม่มีคิ้วแล้ว โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราก็จะทาลงพื้นตรงบริเวณส่วนที่เหลือบนหน้าผากให้หมดเลยเนาะ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราจะใช้แป้งฝุ่นเหมือนเดิม ทำการโปะบริเวณอ่อตรงคิ้วอีกเหมือนเดิมเนาะ โปะไปเลย ตรงคิ้วนี่คือเป็นส่วนที่แบบว่าสำคัญและยากมาก ถ้าคิ้วพังแต่งต่อมาก็จะ อืม ไม่รอด ก็ต้องแบบให้เวลาตรงคิ้วเขามากๆเลย เสร็จแล้วปัดออกนิดนึง เลอะเทอะมากตอนนี้ อะไรก็ไม่รู้นะคะคุณ โอ้ ตาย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  เสร็จแล้วเราจะใช้แป้งแข็ง อะไรได้ที่ขาวๆ อันนี้คิวเพลสเนาะ ทาทับไปบริเวณคิ้ว ต่อมาเป็นงาน contour สะพรึงนะ ขอเรียกว่า contour สะพรึง เราก็จะใช้อ่าสีน้ำตาลเนื้อครีมจาก เอ็ม ที ไอ อันนี้มาทำการ contour เนาะ มาดูความสะพรึงกันเลย <laughs> ต่อมาจมูกนิดนึง โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทาแป้งกันเพื่อเป็นการเซตนิดนึงแล้วเราก็ใช้แป้งขาวๆเหมือนเดิมจาก Q Press นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวขอติดตาสองชั้นนิดนึงเนาะเป็นคนตาตี่เวลาแต่งอะไรแต่งยากมากนะ ติดตาสองชั้นหน่อยนึง เอาโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มในส่วนของตาเลยนะซึ่งในส่วนของตาเราจะเริ่มจากอายไลเนอร์ก่อนซึ่งปกติก็จะไม่ใช่อายไลเนอร์ไงเวลาแต่งหน้าทั่วไปอันนี้จะเริ่มจากอายไลเนอร์ก่อนเพื่อเป็นการแบบว่ากำหนดทิศทางว่าจะให้อะไรมันไปตรงไหนอย่างไรนะคือจะได้ไม่งงเนาะ โอเคงาน liner เรียบร้อยแล้วนะก็เป็น liner บ้าบอที่สุดในชีวิตที่เคยเขียนมาก่อนนะจะประมาณนี้ใหญ่มากเนาะก็อ๋อลืมบอกไป liner ที่ใช้จะเป็น liner จาก twelve plus Colorista แล้วก็จาก Life for นะจ๊ะสองตัวอันนี้เอาไว้ถม อันนี้เอาไว้เก็บรายละเอียดหางเล็กๆอะไรอย่างนี้เนาะแล้วต่อมาเราก็จะทำในส่วนของตากันนิดนึงเราจะใช้ดินสอเขียนคิ้วนั่นแหละสีน้ำตาลนะจ๊ะอันนี้จากแบรนด์เมลินดาเออมาทำการวาดคิ้ววาดโครงลงไปก่อนเนาะ โอเคเราได้โครงเรียบร้อยแล้วนะก็เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะใช้สีน้ำตาลจาก Palette Makeup Obsession นะตรงนี้อึส อันนี้จะเป็นสีที่เราเออทำการ custom เลือกสีเองทุกสีเนาะเราจะใช้สีน้ำตาลอันนี้ <laughs> ระบายไปตรงโครง พอเราระบายไปเนี่ยเราจะลากตรงช่วงเนี้ยหัวตาเนี่ยให้มันมาเชื่อมต่อกับบริเวณจมูกเนาะมันจะได้เป็นเส้นเดียวกันด้วยเลย ทีเดียว อ่า เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะใช้สีออกเฉดส้มๆนิดนึงอันนี้เนาะ ทาไปเหนือตรงข้างบนมันจะได้แบบมีการไล่เฉดนิดนึงนะน้ำตาลเข้มแล้วก็น้ำตาลอ่อนอะไรแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะใช้สีดำเทานี่จากจอร์ดาน่าอันนี้จะเป็น palette เขียนคิ้วนะแต่ว่าอันนี้เราชอบประมาณแต่งตามมากสีดำจาก palette จอร์ดาน่านี้เป็น palette ที่เราใช้มาโอ้โหรักมากแต่ว่าชื่อสีอะไรเนี่ยสีศูนย์สี่ Brown Black ไงเนี่ยอ่านี่ดีมากนะชอบมากระบายตรงช่วงนี้นิดนึงให้ดูมีการไล่สีนิดนึง เบาๆ เสร็จแล้วเราจะใช้ดินสอเขียนขอบตาสีขาวจาก Golden Rose นะจ๊ะ วาดตรงบริเวณหัวตา อ่าแล้วก็ขอบตาล่าง เราจะวาดยาวออกมาอย่างนี้เลย อ่า อ่ะ ยาวมาเลยนิดนึงเพราะเดี๋ยวเราจะทำการจิกหัวตาจิก เสร็จแล้วใช้ liner จากไลฟ์ฟอร์ดนะจ๊ะทำการ จิกหัวตาต่อให้จบ <laughs> เมื่อกี้จิกไม่จบเนาะ พอเราจิกเสร็จแล้วนะก็จะได้ประมาณนี้อ่ะ มีความจิกอ่านิดนึงแล้วเสร็จแล้วเราก็จะทาขอบตาล่างด้วยแชโดว์สีดำ โอเคเสร็จแล้วต่อมาอีกส่วนหนึ่งที่ยากมากๆในการ แต่งหน้าลุค drag ก็คือคิ้ว เกลียดมาก <laughs> แต่ก็ต้องทำเนาะเอามาลุย ร่างโครงก่อน ยังเขียนแบบเบาๆเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตรงบริเวณกาวนะจ๊ะที่เราทำการลบคิ้วออกไปนะจ๊ะนางจะแบบว่าเกิดการแคร็กแตกได้ถ้าเราเขียนแรงไปเนาะ อ๋ออันนี้เป็นดินสอเขียนอ๋อคิ้วจากคอสลุคเป็นสี soft black นะจ๊ะ โอ้ย โอ้ย เขียนยากจังเลย กลัวจังเลย เขียนยากมากเลย ตรงนี้ โอ้ย โอเค เราก็ได้โครงมันประมาณหนึ่งแล้ว ครึ่งคิ้วแล้วเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเขียนต่อโดยการใช้เอ่อเจ้าตัวสีน้ำตาลจาก palette Makeup Obsession เมื่อสักครู่นี้เนาะ เราก็จะใช้ตัวสีน้ำตาลนี้ แล้วก็จะเอาสีดำอันนี้แหละ ระบายเกลี่ยเพื่อแบบว่าให้ดูเอ่อไล่เฉดอะไรอะไรกันนิดนึงเนาะ เสร็จแล้ว ยังไม่จบแค่นี้กับคิ้วนะจ๊ะ โอ้ยหลายขั้นตอนมากกับอีคิ้วเนี่ยเบื่อเหลือเกิน อ่ะไลฟ์ฟอร์ดดินสอเขียนกับตาสีดำ เราจะทำการเอ่อวาดโครงคิ้วตรงช่วงหางแล้วก็ช่วงล่างคิ้วเนี่ยให้ดูชัดคมมากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ตัวเอ่อ อายแชโดว์สีขาวเนี่ยจะเป็นจาก Palette Golden Rose Selective Color Palette Eyeshadow นะ ก็เอาตัวสีขาวตัวนี้ มาใช้นิดนึง ทาไปบริเวณใต้ท้องคิ้ว แล้วก็ทาบริเวณตรงนี้ด้วย ตรงตาตรงเนี้ยที่เราเว้นว่างเอาไว้อะให้มันเออสว่างสว่างขึ้นมานิดนึงเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวขอตัวแวบนิดนึงเนาะไปจัดขนตานิดนึงนะจ๊ะ ชวบโอเค ขนตาก็มาว่ะนะบนแล้วก็ล่างนะขนตาบนนี้สามแผงเลยทีเดียวเชียวแล้วขนตาล่างอีกหนึ่งแผงเนาะเอาโอเคเสร็จแล้วต่อมาเดี๋ยวเราจะ shading นิดนึงนะ ยังไม่ได้เก็บงาน shading เลยอ่ะโอเค shading shading เราก็ใช้ตัวนี้ The Bra Bahama Mama นะจ๊ะแล้วก็ใช้จาก Can Make เออเดี๋ยว Can Make จะใช้กับตรงจมูกแล้วก็อันนี้จะใช้กับตรงกรอบหน้าเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวขอแป้งเก็บนิดหนึ่งนะเก็บตรงช่วงบริเวณตรงนี้ อ่า ให้เส้นขอบมันชัดๆนิดหนึ่ง โอเค เสร็จแล้วงานแก้มเนี่ยงานแก้มเราจะไม่ใช้สีอะไรที่อลังมากเนาะเราก็ใช้เป็นจาก Golden Rose สี สิบสอง Peach Nude เนาะเป็นอ๋อสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันเจ้าตัวนี้ เราก็จะปัดให้ดูมีสีขึ้นมาหน่อยนึง อ๋อ เอาชมพูชมพูพีชพีชนิดนึงอืม อ่า อ่า ที่ที่ที่อ่าโอเค ฮึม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 ต่อมาไฮไลท์ไฮไลท์นี้จำเป็นสำคัญมากในการแต่ง drag นะก็จะใช้จาก Hourglass ไฮไลท์ตัวนี้ อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ ทาไปเลยตรงตรงนี้หน้าต้องพุ่งแบบว่าโอ้โห ยืนอยู่ตรงสนามกีฬาฝั่งตรงข้ามต้องเห็นนะพุ่งขนาดนั้นเลยทีเดียวเชียว รู้สึกใช้แปรงแล้วรำคาญใช้นิ้วเลยดีกว่าง่ายดิ อ๋อโอ้ย เออ มันต้องอย่างนี้สินะสีมันต้องแบบว่าติดอย่างนี้เลยใช้แป้งแล้วสีมันจะมุงมิงไงรำคาญไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องใช้นิ้วเลย อืม รู้สึกการแต่ง drag นี่เป็นอะไรที่แบบว่าออมแอบเสียสุขภาพนิดนึงนะเพราะว่าพวกอะไรฝุ่นๆอย่างเงี้ย จะแบบ ฟุ้งกระจายเยอะมากแล้วก็จะเข้าจมูกเออแล้วเราเป็นคนที่แบบเป็นภูมิแพ้ไงก็รู้สึกบอกว่าอืมมันจะไม่ค่อยดีกับ ชีวิตฉัน <laughs> ถ้าฉันแต่งบ่อยๆ หน้าผากหน้าผากด้วยเออเวลาแต่งหน้าเราต้องใช้นิ้วเกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ ออมต้องระวังนะว่านิ้วจะเปื้อนอะไรหรือเปล่าคือสิ่งที่ควรมีก็คือว่าเป็นทิชชู่เปียก อะไรก็ได้เออวางวางไว้แล้วก็แบบเฮ้ยถ้าเราจะใช้นิ้วเกลี่ยอะไรเงี้ยเช็ดก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวแบบสีตรงนั้นตรงนี้มันติดพอเก็บปุ๊บอ้าวเละ <laughs> เป็นบ่อยเคยเคยบางทีลืมๆไงเละเลยนะจ๊ะพังเลยต้องมาลบแล้วก็เริ่มใหม่เสียเวลา โอเคเสร็จแล้วต่อมาส่วนสุดท้ายและจะจบแล้วก็คือปากเนาะปากเราจะใช้สีแดงจาก lip liner ของ Golden Rose นะจ๊ะนี่สีเบอร์อะไรจ๊ะเนี่ยสีแดงนี้เดี๋ยวนะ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 ห้าหนึ่งสี่อ่า โอเคเสร็จแล้วเราจะใช้ลิปสติกสีแดงจาก The Face Shop นะนี่จะเป็นสีเบอร์ เบอร์ อาร์ ดี ศูนย์ สาม ตัวนี้ ทาทับไป อืม <laughs> ปากใหญ่มากอืมสวยไหมสวยไหมอืม <laughs> โอเคสุดท้ายท้ายที่สุดที่จะจบเสร็จสิ้นแล้วเราก็ได้ใช้กากเพชรร้านเครื่องเขียนจากสีแดงเห็นไหมนี่เทใส่กระแป๋งกระปุกกระป๋องมาแล้วเนาะกระแป้งอุ้ยตายแล้วไหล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 นะ เออนิดนึง เราก็จะมาแปะแปะแปะเอาไปลงบนปากของเราปากเราจะได้แบบว่าวาววับสะพิงสะพุงสะพลังเลยนะทุน อืม โอ้ ปากฉันสิ <laughs> โอเคเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวเราไปจัดแต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่องให้เต็มก่อนนะจ๊ะ <laughs> Hello girls, my name is Angie Chanel, the most fabulous in the world. <laughs> ไม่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 อะไรคืออย่างนี้ เวลาคนแต่ง drag เสร็จแล้วใช่ไหมเขาก็จะต้องมีอีกชื่อหนึ่งเพื่อเออเป็นอีกตัวตนหนึ่งสร้างขึ้นมาแล้วก็จะตั้งต้องตั้งชื่อใหม่ขึ้นมาเราก็ชื่อว่า Angie Chanel <laughs> เนาะโอเคไม่มีอะไรมากก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกในการแต่งหน้าลุค drag ของเราก็จะ create ลุคออกมาประมาณนี้เนาะ เป็นไงบ้างโอเคป่ะโอ้แต่งกันอยู่นานมากนะขั้นตอนหลายขั้นตอนมากก็มีตรงไหนผิดพลาดขออภัยด้วยเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยในการทำคลิปแต่งหน้า drag นะแล้วก็เดี๋ยวมีอีกดีกว่าไหมเนาะเอาไว้มาทำให้ดูอีกดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าแต่งแล้วสนุกดีเนาะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นลุคไหนอะไรอย่างไรอย่าลืมกดติดตามกันนะจ๊ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดกันนะจ๊ะคุณผู้ชมเนาะก็สำหรับคลิปนี้น้อง เอ็ม จี Channel ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย